พี่น้องเอ๋ย ผมมีรถราคาโคตรถูกแล้วก็ผ่อนโคตรถูกด้วยนะครับ นี่เป็นนิสสันนาวาร่า NP 300 จดทะเบียนปี 2015 นะ คันนี้ผ่อนโคตรถูก ผ่อนแค่ 3,900 บาท 3,900 บาท เครดิตดีฟรีดาวน์นะ เครดิตดีฟรีดาวน์ได้นะครับ เอกสารในการออกรถนะครับ ใช้ใบพาณิชย์ ท่านใดที่ค้าขายใช้ใบพาณิชย์ ท่านใดที่ทำงานเงินเดือนก็ใช้ใบรับรองเงินเดือนนะครับ เกษตรกรถือสมุดเล่มเขียวเข้ามาหาเราได้เลย เบอร์โทรอยู่ด้านล่าง 080 013 7208 สีเดิมจากโรงงานนะครับ เครื่อง 2,500 เชื้อเพลิงดีเซลนะ คันนี้เชื้อเพลิงดีเซล เปิดราคาอยู่ที่ 235,000 บาท 235,000 บาท ได้รถสวยรถเดิมนะครับ นี่รถสวยรถเดิม สวยงามนะครับนี่ สวยงาม เปิดแคปได้ น็อตไม่เคยขยับ สีเดิมๆ เกียร์ 6 สปีดนะครับ เกียร์ 6 สปีด สีสวย รถจอดอยู่สกลนครนะครับ เต็นท์สมพงษ์รถบ้าน อำเภอพังโคน จังหวัดสกลนคร ใครจะมาดูรถให้โทรมาเช็คก่อนว่ารถยังอยู่ไหม เครื่องดีเกียร์ดี 235,000 บาท เลขไมล์วิ่งอยู่ที่ 135,000 กิโลนะครับ กระจกไฟฟ้า พวงมาลัยพาวเวอร์ แอร์เย็น เม็ดอาร์คอยู่ครบทุกเม็ด ไม่เคยพลิกคว่ำ จมน้ำ ชนหนักชนเบานะครับ ห้องเครื่องสวยๆ แห้งๆ ผ่อนแค่ 3,900 บาท รีบมาเอา ฟ้าวมาด่วนเด้อ ส้มแบ้รออยู่นะครับ โอเคพี่น้องเอ๋ย